น้องซาร่าเต้นโชว์หน่อย ชวนเขยหล่ามาเต้นด้วย เต้นอยู่
สบายดีพี่น้อง
ก็เจ๊ดำเห็นยังกันเนาะเนาะ งกจอกวัดจอก เดี๋ยวจะจอกเด้อ แม่ตาเห็นทางเมื่อนมันนั่นเคยบ่มีเนาะ มาส่งบ่
เออเพิ่นคือบ่เต้นเด้อ ป้าเราเป็นอัน
แม่เจ๊ดำมาส่งเด้อ เพราะว่าพิธีกรนี่ก็เริ่มตาลายแล้ว
ไปไปสิบหกคนเนาะขอบใจสิบหกคนที่เขามาเบิ่งฝาก
บักเคยจางนะบักเคยจาง ช่วยทำแม่มาแล้วบ่
ช่วงนี้กับเสียช่วง ม่วนหลายๆเลยพี่น้อง
มันบ่เห็นมาสุคนจะไปไหลเนี่ยนะ
สิบแปดคนสิบแปดคนเนาะ
เสียแต่ตู้บ่ดังพี่น้องเอ้ย
มันชุดเท่านี้บ่ป้า มันชุดเท่านี้บ่
ชนเท่านี้แล้ว
เห็นอะไรมันจังเงียงบ่เงียงบ่
บ่จะไปอยู่กลาง
บ่มันเห็นบ่เห็นหน้าเนี่ยนะ ขอหัวใจแน่พี่น้อง
มันจะได้พวกเลยเจ๊ดำมันแรกเลยจะพาไป
เก้าเอ็ดคนที่เขามาเบิ่งเนาะยี่สิบเอ็ดคนที่เขามาเบิ่ง
เออต้องเก้ากับเก้า สองสามพันหมด
เจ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 แล้วก็มีแต่เจพี่น้องเอ้ย
เก้าบ่ เก้าเก้าบ่
สามคนแล้ว
เก้า
บ่มีคนบ่แจ้งกันเลย
เก็บมาลูก
อยากกินมะม่วง
โอ้ย เต้นเนี่ยกลัวใจมันเอียง
แจ้แม่น้องเพชรน่ะมา
เขาจะบ่อยาก
เจ้าน่ะมาตดใส่จำ
เฮ้ยจอยเต้นแห้งๆแน่
แสดงว่ามันมาฮอดที่ไม่ได้จ่อยเนาะ มึงใจเย็นเลย
ไอ้ที่ฮอดสงกรานต์บ้านเฮากะ
มึงจะว่าไงบ่ มึงเก้ามึงเก้าหนึ่ง เออเก้า
อิ้วเดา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 
เฮ้ย มองเขาว่าเชิญเข้ากล้องหน่อยนี่เปวันนี้ไหน เออเชิญเขาเจ้าเขานี่ เออต้องกดตัวหันบ่
เออ
กดตัวนี้ตัวนี้
เออ
อ่า เออหัวใจละลายพี่น้องหัวใจละลายกดไลค์มันมันมันโลกประจำต้องหัวใจอย่างเดียว จังสั้นเลยพี่น้องหัวใจละลายเนาะขอบใจละลายที่คนที่เขามาเบิ่ง กดไลค์กดแช ร์กดติดตามเนาะเพจ อันนี้เพจสาวจอยสาวจอยสายเลาะคน
สองคนสองคนเจ็ด แม่ต้า
ผมสองสีเนาะ
เดี๋ยวเขามาส่งเองมันมันน้ำเกลือแล้วย่านดอก
ฝนตกคืนสงกรานต์เขามาเบิ่งหลาย
จะได้ไปลองเพลงไปแล้วอ้าวโยกเถอะว่ะ
คนที่ภาคคนที่ว่านี่ก็
โยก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 
จ้า
จอยจอยจะได้เบียร์เบียร์สิบแล้ว
ไปรับ
เบียร์เบียร์มา
เอาโยกเถอะ
จะพัฒนาผัวน่ะมาแรงจอยหรือว่าเจ๊ดำดอก ตามจอกตามจอกตามจอก
คือมันบ่เห็นอิหยังหมุนไปซั่น
อาเมต้าเมต้าเมต้าใจอย่าย้อมเด้อ
คือมันบ่เห็นเลื่อน
จะมาผู้เดียวไหน ต้องง้อมง้อไปก่อน
บ่เอ้ย
ยังเลยนี่
อิหยังคือบ่เลื่อน
อ่ามา
บักเคยกลาง บ่มีไปใช้คือบ่มาหมู่
สบายดีสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ม่วนพี่น้องเอ้ยม่วนนำทีมโดย
อย่าตดพี่น้องแม่
เจ ดำเจแสดกเจจอยแล้วก็เจสองสาวพามวลแล้วก็
เฮ้ย
แม่ต้าเนาะม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย
มีย่าง ย่างซีนหมูแล้วก็กระดูกมันแล้วก็หัวใจ แล้วก็ แล้วก็หนังพวกมีครบสุดเลยแหละ หมูนะพี่น้อง
เบียร์เบิร์ดเบียร์เบิร์ดเบียร์เบิร์ดได้ เบียร์เบิร์ดเลยเบิร์ดนั่นน่ะ
ใครสิเป็นเจ้าภาพบัดนี้
มึงถาม
ป้า
มึงถามจะได้มึงไทยบ่
ใครสิเป็นเจ้าภาพบัดนี้
ไอ้บ่ ฮะ ไอ้ดำมาลังหนึ่งบ่
ยังบ่ฮู้ตกลงกันเรื่องเจ้าภาพอยู่พี่น้องเอ้ย
มึงมึง
ม่วนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ม่วน
เด้าดิดิ ก็เร็ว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 
หัวเสือหมดแหละตกลงกันยากเลยบาดนี้สงสัยงานสิจบแล้วแหละ
โอ้ยมวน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 โอ้ยจะแดกมันมาเป๊ปซี่บ่วะ รวมเป็นตะเวนเนาะ
จวดจวดกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เฮ้ยคันกูเมาอ่ะจักสิจำได้เฮ้ยขนาดกินเป๊ปซี่ซื่อๆก็ยังเมาซ้ำนี่
กันเมาจะ
<laughs> ขนาดกินเป๊ปซี่ยังเมาป่าแล้วว่ะ
โซ่แน่เอฟซีว่าเอ็นเราโซ่แน่
จอย เอวอ่อนเนี่ยมึง
น้องฉลาไปไหนออกมาหน่อย อยู่หลังกล้อง
ใครเอ้ย
เด้งเด้งเด้ง
ไปแล้ว
เจ้าหรือคอย
คอย
เออ
จับตาดูให้ดีสาวจอยจะเดาโค
ออกมาออกมา
เจ๊จอยจัดหนักพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ที่น่าจะมาท่าปากเลยเสี่ยวกันเนาะเสี่ยวจอย มา หาเพิ่นยังเมื่ออยู่
เฮ้ยต้องมาต้องพากันหันคางหันคาง เฮ้ยสบายดีสาวสองคนสาวสามคนที่
ยาวไปยาวไป คือซ่าแท้
จากหน้าที่จากมันสะ สุดยอด ครบรางวัลให้นางแน่
อันนี้สิเป็นผู้อยู่เบื้องหลังพี่น้องเอ้ย อยู่เบื้องหลังอันนี้อยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังเบื้องหลังเนาะเอานำความสนุกมาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนาะ มีทั้งเบื้องหลังมีทั้งเบื้องหน้าเนาะ
เอาสามขวดแล้ว
คันว่ามีไปใช้นะบ่ได้ไปใช้พี่น้องเอ้ยตะกี้ก็กินนำกันนี่แหละแต่ตอนนี้นะเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นเมื่อบ้านแล้ว ตะกี้ก็อยู่นำกันแต่ว่าเพิ่นเมื่อบ้านแล้วเนาะ ก็สิเหลือแต่พวกเฮาเนาะ
เอาสามขวดเนาะ
ก็ขออวยพรปีใหม่เลยเนาะปีใหม่สงกรานต์ก็ขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะประสบความสำเร็จทุกๆอย่างที่อยากได้อยากเฮ็ดเนาะให้ร่างกายแข็งแรงเห็นหยังก็ให้ประสบความสำเร็จให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
เมื่อบ่ได้แล้วว่างบ่เลิก
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะสาธุ
เฮ้ยอ่านได้นี่ ไผไป เป็ดไผไผนอนเปขับ ไอ้บอยขับเอ้า
เออ ลุงพี่น้องลุงลุง
บ่าวบอยบ่าวบอย ย่างมาส่ง เจะดำสิย่างมาส่ง
เจ๊ดำสิย่างมาส่ง ได้บ่
เออ
เจ้ายาแล้วมากินจะไปมาไหน
มาหอดเพื่อนขึ้นมาส่งเจ๊ดำเจ๊เขียว
โอเค
เฮ้ย พี่น้องเจ๊ดำสิย่างมาส่ง ล้างหนึ่งมาจ่าย
ไผสิเป็นคนจ่ายปะไผ ไผสิจ่ายนะ
จะไปจ่ายล้างหนึ่งน้ำแข็ง
ตกลงเรื่องจ่ายลังหนึ่งบ่ได้พี่น้อง
เจ้าเจ้า บ่แม่นบ่แม่น จ่อยส่ง
ยัง
ซึม อ่านบ่เป็น เจดำเมากับบ่ขับ
บ่เอา
ไปเอายัง
ป้าละวันลังหนึ่ง
บ่ได้ขอบอกไปเอานะไปรถ
เจ๊ไปไปบัดนี้
เจ้าไปกลับอะไรรถกลับ
บ่เลย
ลุงรถ
บ่เลยสิจ่ายตอนไหนสบายสิจ่ายเขาตอนไหน
เอาไปให้
ยังตกลง
บอกเขาป้าสิไปจ่ายว่าสิ
โอ้ยว่ากันนาตาดีกันเนาะพี่น้อง
บ่ได้ไปสองโมงครึ่งแล้วนี่นะ
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นาฬิกามันหมุนครึ่งเนี่ย บ่ายสามครึ่ง บ่ายสองครึ่ง หมุนครึ่ง
เฮ้ยจอยลูกสาวเฮ้ย
อาลูกสาวลูกสาวจับจับ จับผูกจับผูก
ได้ที่แล้วจ้า มาแม่กวดน่ะ สาวจอย
น้ำแข็งสิบพัน
อันนี้ก็บ่ฮู้น้ำนางเด้อจ้า
ดวนดวนดวน
ใครอยากเห็นน้องสลาเต้นพี่น้อง
เครื่องมันกำลังติดนี่มันสตาร์ทนี่
ใครอยากเห็นแม่มินนี่เต้นพี่น้อง
ผมมาวันนี้มันเสียใจเด้อ
กดไลค์กดแชร์ก่อน
ก็ไลค์ก็แซ่พี่น้องให้มันฮอดร้อยคนคันอยากเห็นน้องสลากับแม่มินนี่เต้น
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์กดแชร์ออกไปรัวๆพี่น้องใครอยากเห็นน้องสลากับแม่มินนี่เต้นใครอยากเห็นแม่น้องเต้นเต้นพี่น้องกดไลค์กดแชร์
อุ้ยหมูแดง
แม่น้องแค่เต้นมาแล้วผมเป็นพิธีกรอยู่ พวกมาไล่ยังมาทันละมาเลยนะ
อยากไปกินน้ำเด้มา
เจ๊จอยเจ๊จอยลูกสาวแม่วันนึง
เฮ้ยลูกเช้าเฮ้ย
ลูกสาวลูกสาว บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น บ่คือการกรรมการทำไม
เจ๊ดำทำเมีย
เออ
กลัว
ฮะ
ผมจะเอาเจ๊ดำทำเมีย
เฮ้ยอีจอย
จัดไปจัดไป
ลูกเช้า
อีร้อยย่านมาอีร้อย
ว้าย ยังไว้จอยเลย ไป
แม่ต้าไม่ใช่นะ ของน้าอยู่ที่ของน้าอยู่ที่ ข่าวสารจะกระแก่แม่จะย่านบริกินข่าวบ่ ของน้าอยู่ที่ของน้าอยู่ที่ ดาวเต้นเขากำลังไปเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
มีนมฮ่าฮ่า
แต่ว่าเลยห้องน้ำเด้อจะไปเห็นยังไงบ้านี้
กินลายแล้วห้องน้ำนะ
เก้าคน
คุณเป็นลูกเจ๊ดำใช่ไหม แม่นจ้าแม่น
เอ้ยแบบซี่ เสียแบบซี่
ขอบใจจุกูทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี